สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเคสำหรับ EP แรกนะคะของ Supernova Game ซีซั่น3
อ่า ใช่
ก็เปิดตัวนะคะ มันจะแบ่งเป็น4กลุ่มก่อนเนาะ
ใช่
ก็คือตามชื่อคลิปเขาบอกว่าเปิดตัวกลุ่มแรก ผู้เข้าแข่งขันกลุ่มแรก
อืม
แสดงว่าต้องมีหลายกลุ่มแหละ
ใช่
คงไม่ได้มีเท่านี้ก็คือ4กลุ่มแรกเนี่ยมีอะไรบ้าง
มี
ไอดอล
ไอดอลนักแสดง
นักแสดง อินเทรน
แล้วก็ขายขำ
ขายขำ
อืม
ซึ่งเขาก็วันนี้เขาแข่งโดยการที่แข่ง3กีฬา
ใช่
กีฬาแรกก็คือวิ่งผลัดไม้ยาว
อืม ใช่ <laughs> วิ่ง แล้วก็งงการวนเนาะแบบไม่รู้ว่าวนแบบไหน
แต่ว่าก็คู่แรกเขาก็ผิดกติกาทั้งคู่ไง
ใช
ก็เลยต้อ่งดูที่เวลา
อืม
แล้วก็ กีฬาที่2ก็จะเป็นกระโดดเชือกใช่ปะ
ใช่กระโดดเชือกส่งของอืม
อันนี้ยาก ใช่ อันนี้ยาก เพราะว่ามันต้องอาศัยความแบบพร้อมกันน่ะ การกระโดดพร้อมกันน่ะ
เออ
ถ้าไม่พร้อมกันยังไงมันก็จะไม่ผ่านไปสักที เหมือนแบบบางทีมอะไรเงี้ย
ใช่เพราะถ้า ใช่เพราะถ้าคนโดดก่อนแล้วลงมาก่อนเพื่อนมันก็จะถูกเชือกไงไม่ต้องโดดพร้อมกัน
ใช่ อันนี้ค่อนข้างยากเนาะ ต้องอาศัย
อืม
การนับจังหวะด้วย แล้วก็
ใช่
เราต้องนัดกันว่าเราจะกระโดดแบบสูงประมาณไหนเนาะเวลาลงมันจะได้แบบไม่ห่างกันมาก
อืม ใช่เหมือนบางทีมอะลองแบบจังหวะกระโดดพร้อมกันอะค่อยพร้อมแบบเอ้ยเอ้ยกระโดดพร้อมกันเงี้ยเออมันค่อยพร้อมกัน
เออ ใช่ นั่นแหละ แล้วก็กีฬาที่3
ชักเขยอ
ชักเขยอ
อืม
อันเนี้ยคือมีทีมที่เอากลยุทธ์ของปีที่แล้วมาใช้ด้วย
ใช
นั่นก็คือทีมพี่เสี่ยวถง
่
ทีมนักแสดง
เออ เนาะ
พี่เสี่ยวถงด้วยความที่เป็นพี่ที่มีประสบการณ์อย่างโชคโชน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหลายๆอย่างที่แกลงอย่างเงี้ย
ใช่
มีเขาเห็นของนานาชาติใช่ไหมปีที่แล้ว
อืม
ที่เหมือนเทคนิคก็คือดึงค้างไว้ก่อนประมาณให้
ใช่ไม่ต้องออกแรง
ใช่ ให้ฝั่งนู้นเขาหมดแรง ให้เหลือแรงแค่แบบประมาณ
อืม
30% แล้วก็ค่อยดึงเนี่ย
ใช่ เออได้ผลนะ
ได้ผลเฉย
เออ
ตอนแรกปูมาแบบจะหักมุมไหมว่าแบบอะไรเงี้ย
เออ
แต่ไม่เลย คือได้ผลดีมากกับทีมนี้
ใช่
ใช่ และก็หลังจากที่เขามีการแข่งกันเนาะ ก็แบบทำให้ทีมที่ได้เข้าสู่รอบต่อไปก็คือทีมนักแสดงกับไอดอล
คือทีมไอดอลซึ่งทีม่
ใช
ไอดอลชนะทีม แกแข่งกับทีมขายขำใช่ไหมไอดอล่ 3-0อ่ะ
ใช ใช่
3-0ก็คือชนะทุกกีฬาเลยที่เจอกัน
เก่งมาก อืม
ส่วนทีมนักแสดงก็ชนะทีมอินเทนไป 2-1
ใช่ ทีนี้เรามาพูดถึงน้องๆที่เราแบบ เห็นแล้วนี้แล้วเราทักบ้างดีกว่าก็จะมีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของไอดอลก็จะมียูนายเนาะที่เปิดออกมามีไลท์
อืม ไลฟ์
ใช่มีหลายๆคนที่เรา
มีสิทธิ์พี่ เอ้ยสิทธิ์พี่อยู่นักแสดง
นักแสดงนักแสดงก็จะมีพวกพี่เซียนลู่เนาะแล้วก็พี่เสี่ยวถงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็มีพวกน้องหลายๆคนที่เราเห็นเมื่อซีซั่นที่แล้ว
<laughs> เออ ใช่ อืม ใช่ ใช่น้องปิกาจูน้องนั่นน้องนี่
<laughs> ต้องปิกาจู
เออ น้องปิกาจู
มีหลิวเหลินอยู่ด้วยเหรอ
เออริวเลนอยู่
อืม
แต่ริวเลนอยู่อยู่กับไอดอลนะ
อื ม
อืม
ไอดอลมีพี่ซินเหยาด้วยนะ
มี เออมีน้องแพม
ไม่ใช่ไอดอลพูดผิดพี่ซินเหยาอยู่อินเทรน
มีน้องแพมเลยนะวงศิษย์
มีวงซีดมาทั้งวงเลยอยู่ในไอดอล
อืมมีวงศิษย์ทั้งวงแล้วก็ริวเลนอยู่
ใช่แล้วก็
อืม
มีกลุ่มของ เหมือนกับแรปเปอร์อะที่เขาจะอยู่ในกลุ่มอินเทนอ่ะเราก็เห็นมีคนที่เขาเคยเห็นแบบอย่างพี่ที่นั่งรถเข็นอย่างเงี้ยก็เป็น
ใช่ อืม
mentor หลายๆรายการใช่
อืม เหมือนพี่ฉีว่าพี่ฉีเคยร่วมงานกับ
เคยร่วมเพราะว่า
ผู้หญิงปะ ไม่รู้ว่า น่าจะเคยผู้หญิงเคยเป็น mentor บาร์เรอะไรไม่รู้
อ๋อตอนที่พูดถึงผู้หญิงเหรอไม่บิวไม่แน่ใจว่าพูดถึงน้องวงซีดไหม
อืม ผู้หญิง ไม่แน่ใจ
หรือพูดถึง พี่ที่เป็นแรปเปอร์ว่าเป็น
อ๋อ
mentor ที่เคยไปแข่งในรายการอันตอนนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันอ่านซับไม่ค่อยทัน
อืมไม่แน่ใจ แต่ตอนพี่ฉีพูดก็เขาก็แผนก็หาผู้หญิงคนนั้นเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ อ๋อเหรอ
อืม
อืม
แล้วก็มีใครอ่ะเออมีที่มาใหม่ที่อยู่ไอดอลมีน้อง
แชมป์ อืม
ซินอีซินอี
ซินอี
เอซินอี
ซินอีกับพี่เกาเจหลางมาด้วยกันเลยตอนแรกอะ
เออ
ที่เขาไปหลงเรียกชื่อน้องว่าลูซิเหิงไม่ใช่นะทุกคน
ใช่ <laughs> เออ รู้สึกเห็นมาได้มา
ซินอีคือที่จริงอะเป็น main เขาเลยด้วยซ้ำตอนที่อยู่ในรายการ
เมนร้อง อ่า แต่น้องน้องก็เกือบได้เดนะน้องอยู่อันดับต้นๆอยู่
ใช่อันดับใกล้ๆอันดับ 11
อืมอันดับเด
เพราะว่าวันที่น้องมาน้องอยู่กับทีมเจ้าล่างใช่ไหมแล้วแบบทีมเจ้าล่างอ่ะมันจะมี
ใช่
main dance main ร้องเจ้าล่างเป็น main dance ในทีมแล้วก็ซินอีเป็น
อืม
main ร้อง
ใช่ ยอด แล้วมีใครอีกที่เราจำได้ ก็มีพี่ที่ชนะ ยิมนาสติกก็มานะ
มีเหมือนกับคนที่ <coughs> เป็นแชมป์ของ ซีซั่นที่แล้วอ่ะมีมามีเฉาเฉาก็มาอืม
หลายๆกีฬา โดดสูงก็มีเออเฉาๆวิ่ง พี่ฉี
อืม
พี่ฉีแชมป์วิ่งผลัดปะวิ่งผลัดกลุ่มอ่ะ พี่ฉีก็ได้ตอนวิ่งแซงในซีซั่นที่แล้วที่ วิ่งแซงช่วงสุดท้ายยังโหดอืม
อืม แล้วก็มีเหมือนกับ นี่ไงยูนายคนที่ตัว top top หน่อยก็เจิ้นหนิงไงที่แบบเขาเก่งๆตอนแรกอะที่วิ่งผ่านเขาก็จะแบบพาเพื่อนอันเนี้ย
อืม อืม
ใช่มีหลายคนจากซีซั่นที่แล้วอะที่แบบเป็นตัว top ของกีฬาต่างๆอะก็คือยังมาซีซั่นนี้อยู่
มาใช่
คิดว่าน่าจะมัน
เออจิตพี่ก็ ว่ายน้ำนี่สิพี่เออ
ว่ายน้ำ ใช่สิพี่ว่ายน้ำเก่งมากเนาะ
ไม่ใช่
ใช่แล้วก็ทีนี้เมื่อกี้มันจะมีเหมือนช่วงตอนสุดท้ายมันเหมือนกับให้เราดูพิเศษน่ารักมากก็คือ
อ่า เอออยู่ดีเหมือนเซอร์ไพรส์นะ
ใช่เหมือนเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะตอนแรกอะหนานๆยังไม่ได้มา
อืม ใช่
มาแค่ตุ๊กตา
เออ
แต่ทีเนี้ยพอหนานๆมาก็คือแบบเขาฉายเขาแบบเขาถ่ายให้เราดูตอนที่มาดวลธนูกับพี่เสี่ยวถง
ใช
ซึ่งสอง่คนเนี้ยเขาสนิทกันมากเป็นพี่น้องรักกันเลยแหละเออ
อืม ใช่
ก็เหมือนกับว่า พี่เสี่ยวถงอ่ะเป็นราชาใช่ไหมเป็นราชาปีศาจ
ใช่ราชาปีศาจ
น้องหนานก็เลยมาท้าเหมือนกับว่า
อ่า
ผมไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไปไม่ใช่คนเดิมแล้วผมเป็นหลังจากที่ผมอ่ะเคยยิงรอบปีที่แล้วน้องก็ยิงเนาะ
เออ ใช่
น้องก็แบบเหมือนกับตอนนั้นยังไม่เก่งน้องก็เลยไปจริงจังในการเรียน
เออ
แล้วก็รอบนี้จะมาขอดวลกับพี่ตอนแรกเหมือนน้องจะต่อเอาแค่สี่นะน้องบอกว่ามันเยอะไปหกดอกอะน้องจะเอาแค่สี่ดอกแต่พี่ให้หก
เออ เออ
อืม พี่เห็นใจไงว่าหกเธออะไรอย่างนี้พี่เอาสามดอก
อืม
ว่าใครจะชนะแล้วทีเนี้ยเหมือนกับดอกแรกว้าวมากเลยนะนานๆนะเรายังแบบโอ้
เออ พี่อึ้งเลยนะอึ้งแบบ
พี่อึ้งดี
เออ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบเพราะว่าแกต่อให้หกดอกแกต้องคิดว่าหนานไม่ยิงยิงได้ไม่ประมาณไม่เกินห้าเออใช่นั่นแหละก็แบบ
ไม่เกินห้าเออ
แกก็อึ้งไปเราก็อึ้งมากเลยนะแต่หลังจากนั้นก็แบบเจ็ดแปดเนาะแล้วก็มีออกนอกด้วยแล้วก็มีดอกสุดท้ายที่เขายังไม่ให้เราดูไม่รู้ว่าดอกสุดท้ายเนี่ยเขา
อืม ใช่ เออ ลง 10ไหม อืม
พนันไว้ด้วยนะว่า
ใช่
ถ้าดอกสุดท้ายอ่ะเขาได้10อ่ะเขาขอเป็นราชาปีศาจก็คือเขาเข้ารอบไปเลย
ใช่
ส่วนพี่เสี่ยวถงจะไปฟาดฟันเองไปคัดเลือกเอง
จะเป็นคัดเลือกอืม
นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าจะยังไง มันก็เป็นไปได้นะขนาดดอกแรกเขายังได้เลย
เออ เออ
อืมแล้วก็
อาจจะมาอีกรอบก็ได้10คะแนน
ใช่ใช่แต่พี่เก่งมากเลยอ่ะ10 ทั้งสามดอกเลยอ่ะ
อืม ใช่โคตรโหด
จะมีใครมาโค่นแกได้ไหมอ่ะพี่เตียวถงเนี่ย
มี
มีใครที่เก่งๆไหมผู้ชาย
รั่วๆเจียเจียก็มีไงรั่วๆเจียก็ได้เยอะยิงเยอะๆเออใช่อาจจะไปซ้อมกับโจจิ้นหนานก็ได้เออ
อื ม ผ่านไปปีหนึ่งเขาอาจจะไปจริงจังกันแล้วก็ได้อะ เออเออใช่ใช่
อาจจะนัดกันซ้อม
ขนาดเขางานยุ่งเนาะเขาก็ยังแบบ
อืม
แก๊งนี้เขาเป็นคนจริงจังไงเขาต้องแบบไปลงไปร่ำไปเรียนจริงจังนะอืม
<laughs>
แล้วก็มีใครอีกไหมอ่ะที่แบบคุณหน้าก็คุณหน้าหลายคนเหมือนกันนะเหมือนกับบางคนไม่รู้ไปเห็นอยู่ไหนมันคิดไม่ออกอ่ะตัวนักแสดงเมื่อกี้เขาเห็นน้องคนหนึ่งผู้ชายที่เขาทักอ่ะคนนั้นก็คุ้นหน้าไม่รู้ว่าเห็นในซีรีส์เรื่องไหนอืม
อืม อืม
อ๋อโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับ EP นี้นะคะเดี๋ยวเรารอติดตามสำหรับ
โอเค ครับผม
EP หน้าไม่รู้ว่าจะมีน้องๆที่เรารอคอยโผล่มาใน
ใช่ครับ
EP ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น น้องๆช่วง 2020 เนาะวงบอลบอล่เกิร์ลแล้วก็มี
ใช
Rocket Girl ไม่แน่ใจเลยอะว่าจะได้มาครบวงไหมเพราะว่าไม่รู้ว่าหมดสัญญาหรือยังในช่วงของการถ่ายเรื่องเนี้ยไอถ่ายซูเปอร์โนวาอาจจะยังไม่หมดก็ได้ไม่แน่ใจอาจจะยังอยู่ในช่วงก็ได้
ใช่อืม ใช่ เนาะ อืม ใช่แต่ก็อาจจะใกล้ละอืม
หรือไม่งั้นอาจจะมาได้บางคนอย่างเมืองเจียอาจจะมาได้เพราะว่าน้องเหมือนกับเป็นแชมป์อาจจะได้มา
ใช่ เออเป็นแชมป์เนาะ เฮ้ยมึงเจียมไม่ได้
เป็นไหมหรือรอง
น่าแชมป์วิ่งผลัดปะ
แล้วก็มีซันนี่นะที่ตอนนั้นว่ายน้ำ
เออแชมป์ว่ายน้ำเออ
นั่นแหละเราก็ต้องมาลุ้นว่าจะมีน้องๆไหมอยากให้แบบทุกคนมาอยู่ในรายการเดียวกันเนาะช่วงอ่ะอยากให้มาครบปี
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกัน EP หน้านะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ